ครับสวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับมาหอดจอดถึงเรียบร้อยครับพี่น้อง
กำหนดเอาไว้นะครับ สำหรับเวลาที่เราจะ
โอ้สาดเต็มหมดแล้วครับผม
ทำการบายศรีสู่ขวัญข้าวนะครับ
เวทียังไม่ทันได้ตั้งเลยครับสาดเต็มหมดแล้วโอ้แต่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 
เวลาก็ไล่เข้ามาใกล้เข้ามาทุก
สุดยอดสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยังเจอได้อยู่เนาะ
ทาง
สวัสดีครับ
ช้างนะครับ
เอา เพิ่นทราบว่าพ่อใหญ่หลอดเมียหลายแม่นบ่
ยังไม่ทราบเลยนะครับ
โอ้
แม่นบ่แม่นบ่
ว่า
แมน
วันนี้เจ้าพิธีการนั้นไม่ทราบว่า
<laughs> ได้ซ้ำนั้นแล้วเก่า
พ่อใหญ่หลอดคือรอแท้ตัวจริง
จัดเตรียมสิ่งของเสร็จหรือยังนะครับ
โอ้ย ว่าเถ่าคือทั้งเวทีวะ
ขอ
<laughs>
สอบถามแล้วก็
เอากระแตงให้มันเถ่าเนาะ
ย้ำเตือนนะครับว่าเสร็จหรือยังนะครับ
บ้านแม่โกะอยู่นี่บ่ฮึ
ฮะ
บ้านแม่โกะไอ้ที่พี่เราเป็นกัน
ถ้า
มาแม่โกอยู่หนองไทน้ำ
สิ่งของต่างๆที่จะเข้าสู่พิธีกรรมนั้นนะครับ
อ๋อ เอาตะเกียบกับมาน้ำผู้ไทยแหม
เอฟซีเราด้วยนี่
ถ้ายังไม่สำเร็จก็
<laughs>
ขอให้จัดเตรียมนะ
แมน
เขาเป็นแม่ครูแล้วเดี๋ยวนี้
ครับช่วยๆกันนะครับ
ครับ
คนละไม้คน
เราสิมักเบิ่ง
แต่เบิ่ง
ละมือ
ตลกดอก
มือแรกเราสิอาบท้องมาอีก
เพราะว่า
เออ
เจ้าถ่ายรูปท้องแล้วโลด
พิธีการนี้ของทุกปีนะ
<laughs>
นะหมู
ครับ
เจ้าเอาโทรศัพท์เจ้าถ่ายรูปข่อยกับพ่อใหญ่หลอด
เราก็ ได้จัดกัน
อ่ะมา
แล้วก็ส่งไปข่อยก็บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำพ่อใหญ่หลอดเจ้าโทรศัพท์วางลง
มาโดยตลอดนะครับ สำหรับการบายสีสู่ข้าวนะครับ
เจ้าจะมาสูบยาห้อมหมู่ข่อยเด้
เราสืบทอด
ก็อยู่ใต้ร่มอยู่
คุณเป็นใครมาดูดบุหรี่ใส่
เจตนารมณ์ นะของ
พวกฉั
<laughs> คุณเป็น
บรรพบุรุษ
นทำไม
ใครเรารู้จักกันไหมเนี่ย
แต่ไรนะครับ
โอ้ยสาดเต็มหมดแล้วครับ
ตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะฮะ
ได้ได้
ครับผม
ได้สืบทอดเจตนารมณ์กันมาโดยตลอดนะครับ
นี่หลอดเจ้าเป็นหยังจังออกมาจากพ่อใหญ่วี
ไอ้
ในการทำ
คอยยังไม่อยู่หมองมันงานหลายๆคอยทุกข์อยู่
บายสีสู่ขวัญข้าวนะครับ
<laughs>
ได้กับงานหลาย
เรามีกันทุกทุกปีนะ
อยู่นี่หลายกว่า
ไม่โจพี่โจ
ครับ
อยู่นี่ยาว
ปีนี้ก็ดูเหมือนว่า
เอาตะกี้เจ้าอยู่ไส
อยู่น้ำพุไทยพ่อใหญ่
ตะกี้เรา
บรรดาพี่น้อง
วีระพงษ์
โอ้น้ำ
ที่
เพราะว่าท่านหมู่เจ้าทะเลาะกัน
ผู้ไทย
ครับบ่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 ได้มีเรื่องมีเล่ากัน
มีใจใสศรัทธานะครับ
อ๋อเออก็
ครับ
ได้
แต่
ว่ากัน
ร่วมทอดปลานะ
ว่าเขาออกก็ได้ติเขาไปอยู่น้ำเพิ่นเขาออกก็ได้
ได
ได้ร่วมทอ้ดเผือก
ข่อยมาเบิ่งปี
อิสระ
ทอดเผือกเจ้าทอดเผือกเหนียวนะครับ
แรกน่ะผมบ่เคยเบิ่งหมอลำผมมานั่ง หัวขวนหางเครื่อง
เข้ามารวมกันที่
บ่ บ่ควรตลก
ลานพระอุโบสถ
ผู้ได้ไหม
มื้อคืนนี่ข่อยไป
นะ
เต้น
ข่อยมาเบิ่งหมอลำข่อยเลยโตนมัน
เพื่อ จะ
คณะใดมาขึ้นเลย
เป็นทุนสำรองหรือว่า
หนึ่งเพชรเมืองชัย
อ๋อเอาก็ได้ก็เดี๋ยวค่อยลงคลิปแล้วกัน <laughs> สารเต็มหมดแล้วครับพี่น้องโอ
เป็นทุนสมทบนะฮะ นำ ขายแล้วก็
้
นำจตุปัจจัยมารวบรวมกัน
โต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 
เก็บเอาไว้นะครับเพื่อ
ป้าตอนนี้พนักงานเวทีเรากำลังลงเวที
ได้การ ของขึ้นมาทำให้เรา
ครับผมพนักงานกำลังลงเวทีป้าดกระเจ้า
โต ใจ
เล่งแนวมาเลยครับ
อันนี้ก็
ป้าดสาดอีไทยกระดอกกระเดียดนะครับมึงเนี่ย
ขอขอบพระคุณบรรดาพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือว่าอยู่ในบริเวณงานก็ดีนะครับ
เตรียมวันแล้วครับสาด อะไรก็ครับ อ่า สาดเต็มหมดแล้วครับ
สำหรับในช่วงนี้ยังพอมีเวลาอยู่นะครับสำหรับ้พี่น้องที่
คน อุ ยลูกเมียเก่าพ่อโจห้ามย้าย
อยู่ทางบ้านนะฮะ
ลูกเมียเก่าพ่อโจพนะพี่น้องเบิ่งซอยข่อยแน่
ที่ยังไม่ได้นำข้าวออกมาเพื่อร่วมบริจาคก็
อย่าย้ายสาดว่าซั่นลูกเมียเก่าพ่อโจ
ตอนนี้ก็พอมีเวลาอยู่นะครับ
เอฟซี เอฟ ซี เอฟ ซี
ถ้าหากว่าท่านอยากจะเอามาก็
ครับผม เอฟ ซี
เอามาได้ในเวลานี้นะครับ
ความหักความแพงครับผม
ก็อีกไม่กี่นาทีเท่านั้น
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษเต็มหมดแล้วครับบ่มีหม่องว่างแล้ว
ไปถึง
ครับมื้อแลงในสาดไฟสาดมันพี่น้องมาแต่ตั้งไก่เฮ็ดจังได๋สิมีหม่องอยู่
ก็เรียนเชิญบรรดาพี่น้อง
ครับ พนักงานเวทีกำลังลงเวทีครับเพิ่นกำลังลงเวทีพี่น้อง
มา การที่จะ
โอ้
เพื่อทำการบริจาค ทางวัดนะครับดังนั้นก็ขอกราบเรียน ในช่วงนี้นะครับ
ปวด
การบายศรีสู่ข้าวนะฮะบายศรีสู่ขวัญข้าวนั้นก็ เป็นประเพณีของทางภาคอีสานเรานะครับ
เอฟซีเขาจะมา
นะฮะ
ปูสาดเต็มหมดแล้วครับ
บ้านของเราวิเชียรบุรีนะครับถึงแม้ว่า จะใกล้กับ นะฮะ ภาคกลางก็จริงนะแต่ว่า
เชียน พี่น้องอำเภอวิเชียร
คนอีสานเรา มาอยู่กันอย่างหนาแน่นนะฮะมาอยู่กันอย่างมากนะครับ ก็ต้องสืบสานงานนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับในการทำพิธีสู่ขวัญข้าวนะครับเราจะละเลยหรือว่าละทิ้งก็จะไรอยู่นะครับการบายศรีสู่ขวัญข้าวนั้นนะครับ
ฟาด เต็มหมดแล้ว
เป็นประเพณีที่บรรพบุรุษของเรา ได้ทำไว้ แล้วเราก็สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษของเราเรื่อยมา
สาดเต็มไปเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับ เป็นการสู่ขวัญ ชนิดที่ว่า เรามาระลึกถึงคุณนะครับมาระลึกมาระลึกถึงคุณ
สาดพื้นนี้งามสิมาลักเอาอยู่นี่ สาดพื้นนี้งามสิมาลักเอาอยู่
โอ้โห
แม่โพธิ์ศพนะซึ่งท่าน
<laughs>
ได้
รักเราไปปูไว้หน้าหานให้หนูเด้อ
เลี้ยงชีวิตเรามานะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ
โอ้ยตั้งจิไปเฮือของเขาจะออกยังไงล่ะ
เลี้ยงเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษ
สภาพไปปูบนเวทีแล้วเนี่ยไม่มีที่ปูแล้ว
จนถึงเราในปัจจุบันนะครับ
เออ
จะไปยืนเป็นแดนเซอร์
ในการ
อุ้ยเข้าหลังไปเลยงั้นเข้าหลังไปเลย
บายสีสู่ขวัญข้าวก็คือ
ไปเต้นอยู่ข้างหลังกับแดนเซอร์
เป็นการขอบคุณนะครับเป็นการขอบคุณแม่โพ
อ่า
ให้มันแล้วๆไป
สพ ซึ่งท่านสละ
โอ้ยมาบังกงไม่อีก
เลือดเนื้อเชื้อไขของท่านนะครับเพื่อ
ตายละ
เดี๋ยวก็ได้ขยับ
ดำรงชีวิตให้เรามีชีวิตยืนยาวอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับดังนั้นเราก็
แจ้งแจ้งคนก็ไม่มี
มาร่วมใจร่วมพลังแห่งความเชื่อแห่งศรัทธาของเรานะครับได้มาร่วม เข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญด้วยกันนะครับดังนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญบรรดาพี่น้อง
โอ้โห กำลังมาพี่น้องผู้กำลังมาบ่ได้ปูน้ำแล้วเต็มหมดแล้วครับ
นะฮะที่ยังไม่ได้นำข้าวมาก็ กรุณาได้นำข้าวปลาได้ได้นำข้าวเปลือกออกมานะครับ เพื่อจะได้เข้า
ปาด
ร่วมพิธีด้วยกันนะครับ
กองสอยดาว
อันนี้ก็
รางวัลมาหลายแต่พี่น้อง
ขอประกาศให้พี่น้อง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกองสอยดาวครับ
ได้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับ
รางวัลหลายหลาย
แต่ว่าหน้าเครื่องเสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะ
สะอ่อนหลาย เคยมาครับเคยมาเล่นบ้าน
สำหรับปีนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
เคยมาเล่นอยู่ในอำเภอนี้
คงไม่ได้ยินถึงบ้านนะครับแต่ก็ พูดไปอย่างนั้นนะฮะตามตาม ตามเท่าที่คิดได้นะครับ เครื่องเสียงก็ดังแต่ภายในบริเวณงานของเราเองนะครับ
ปาดแอดมินไม่มาหอดก่อนล่ะ
รอบๆภายในบริเวณนี้ก็คงจะไม่ได้ยินกันดูแล้ว ยังไงก็ขอฝากฝัง พ่อแม่พี่น้องที่ เข้าบ้านออกจากบ้านมา
เอา เอา
ออกจากบ้านเข้าสู่บ้านนะครับ
เอามาไงเนี่ย
นะครับย้ำเตือนกันนะครับสำหรับ
มันหาต้องได้รางวัลใหญ่ด้วยผู้สาวทั้งหลายเนี่ย
ข้าวเปลือกนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงเราไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ
ยินมองไหวใช่เอ่ยอยู่
ดูจากภายในบริเวณ
อุ้งอุ้งหญิงขอถ่ายรูปหน่อย
ข้างหลังไม่หา
เท่าที่ผมเดินสำรวจดูนะครับ นี่ก็
อุ้งหญิงขอถ่ายรูปหน่อย
ธรรมดาก็ถ้าให้พูดตรงไปหน่อย ขออภัยเวลาพูดตรงไปหน่อย
ก็เลยมาแต่เช้าแต่ลูก
พูดตามเนื้อผ้านะยังไงก็ขอประทานอภัยกันแล้วกันนะ
ครับผมเอมินไม่ครับ
ยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าไปสู่บ้านนะครับ
สวัสดีค่ะบ่มีมือนะคะ ก็น้องขึ้นอ่า
จะมีแต่ความยำเตือนกันนะ
อะไร
ข้าวเช็คประมาณ
ครับ สำหรับข้าวทุกปีเราได้มากนะครับ
ทุ่มสองทุ่มนี่แหละค่ะพี่น้องพ่อหลอด
ครับผมครับผมกินแล้วครับลงครัวกับข้าวแซ่บแซ่บ
ปีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะน้อยอยู่นะครับ คงจะเป็นเพราะว่า สภาวะเศรษฐกิจ ของบ้านเมืองเราไม่ค่อยจะดีนะครับนะ ผลฟ้าไม่ค่อยจะอำนวยความสะดวกจริงๆนะครับ
อ่ะ กี่ใบ
เจี๊ยบอัน
นะข้าวก็ เวลาทำก็มีฝนมาไม่มีน้ำมาให้ทำนะ
เอา เอาหรือยัง ลองดูดิ
มีฝนมานิดหน่อยแล้วทำได้ก็
กลัวไม่มีที่เก็บ
โอ้แต่ว่ารถอ่างๆนี่ละรถเต็มหมดล่ะ
พอเปียกก็ มีน้ำมาท่วมแหละเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ ดูเหมือนว่าจะ จำจำเกิดนะครับ
เอา
เป็นยังไงตามนั้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่
ทำบุญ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 ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
นำข้าว
ครับร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่ง
บริจาคกัน
อ่ามาลุ้นกัน
เป็นกระจายข้าวเปลือกนะครับแล้วก็จะเข้าสู่พิธีกรรมนะครับบายศรีสู่ขวัญในสี่นาทีข้างหน้า
ป้าดุงยิงขึ้นมาเดี๋ยวลูก
ก็ขอกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่ใจบุญนะครับ
บัตรเท่าไหร่
มองเห็นประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
สิบลูกค่ะ
สิบลูกใช่ไหม
ที่ได้บริจาคข้าวมานะครับนะฮะ
วันนี้ก็มัดดวงเด้อ
ข้าวเปลือก เหนียวนะครับข้าวหอมมะลิ
แป้งแป้ง
ก็มีข้าวเปลือกเจ้านะครับ
กี่นาทีละ
ทางเจ้าหน้าที่
เจ็ดนาทีโอเค
เขาก็ได้
เอาให้เด็กหน่อยกันเลยจ้า
การ แบ่งสัดส่วนในคนละที่นะครับดังนั้นสำหรับท่านที่ต้องการที่อยากจะได้ข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกเหนียว
ปาดมีค่ะพี่น้อง เพื่อนให้พ่อเอกถือของค่ะ
แล้วก็ข้าวหอมมะลิก็
<laughs>
ถ้าอยากจะได้อยากจะต้องการก็ ขอเรียนเชิญนะครับติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ในวันที่งานสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็ประกาศให้บรรดาพี่น้องผู้ที่มีความสนใจ ที่อยากจะได้ข้าวเปลือกข้าวหอมมะลิข้าวสารเขียวไม่ใช่ข้าวเปลือกเหนียวข้าวเปลือกเจ้านะครับก็ มาติดต่อได้นะครับอันนี้ก็ขอประกาศไว้วันนี้แล้วกันนะ แต่ว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่ต้องการนะคืรับก็ขอกราบเรียนเชิญมาติดต่อ
อ ม
กับเจ้าหน้าที่ของเราภายในวัดประชานิมิตของเราได้นะครับอันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกทีนะ
มาเบิ่งกันพี่น้องน้องสิได้หยังค่ะรอบนี้
ตอนนี้เต็มมือพ่อเอกแล้วค่ะ
เออเต็มมือพ่อเอก
ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับตอนนี้ก็สิบสี่นาฬิกานะครับสิบสี่นาทีแล้วนะครับ
อ่านคอมเมนต์บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าอันมือ สองมือนี่บ่ว่างเลยค่ะ
นะเวลาก็ตามหมายกำหนดการก็ได้ยินว่า เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
อืม
เวลา สิบห้านาฬิกาตามนาฬิกาแต่ว่าถ้าหากว่ามี หากว่ายังไม่พร้อมก็คงจะเหลือเวลาไปได้เล็กน้อยนะครับ
ลุ่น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 
คุณพ่อพานคุณแม่พานก็ ค จะจัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้
มันจะแข่งดีกว่า
ต้องทำต่อไป
เห็นแล้วแน่ได้ไฟแช็ก
เอาในช่วงนี้
<laughs>
อยากจะมาร่วมบำเพ็ญกุศลก็ขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับ
เอาแล้วนะ
นะฮะ
ไม่ได้ซีเรียสกับรางวัลเพราะเราทำบุญ
โดยเฉพาะที่กองบริการนะครับตรงที่กับผมยืนอยู่ ที่โฆษณาประชาสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้นะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะมาร่วม
สองใบ
บูชากระเบื้องก็
สี่ใบกันดีกว่า
ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับ
เอามาสี่ใคร
กระเบื้องที่
ตั้งเอานะสี่อัน
ท่านมองเห็นในตอนนี้นะครับ
จำมาดู
มีคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับมาร่วมกันบูชา
เงินบัตรก็มีเลยละ
กระเบื้องก็จะ หนาแน่นก็ว่าได้นะครับไม่ขาดสายไม่ขาดระยะนะครับ
สี่อันมา
ตั้งแต่ตรงที่ นะครับท่าน
ป้าดได้ฮอดกระทะ
นะครับก็
เดียวในกระทะ
นี้นะครับ
ในกระทะเขานะดีนู่นไม่ในกระทะเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังมีพระเดชพระคุณท่านนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มาจากวัดอื่นๆนะครับหรือว่าภายในวัดของเรานะครับท่านมีศรัทธามีความเชื่อนะครับว่าการบูชากระเบื้องนะครับเพื่อจะไปมุงหลังคา การ
ผู้เดียวจะได้สอง
วิหารครูบาอาจารย์ของเรา ว่า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องให้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับติดตามช่องพ่อหลอดระเบิด Official ด้วยขอบคุณครับ
เราไม่จาก